สวัสดีค่ะ ช่อง Mama_F นะคะ เรามาดูราคาผักเช้านี้กันค่ะ เช้าวันที่ 2 เม.ย. วันนี้มาม่ามาถึงก็อีก 5 นาที 7 โมงเช้านะคะ เรามาเดินสำรวจหน้าตลาดบางกะปิกันค่ะ เริ่มที่ร้านนี้เลยนะคะกะหล่ำ 20 บาท ลุย 18 ดอกกะหล่ำ 25 บาท ร้านนี้อยู่หน้าพันทิพย์พลาซ่าบางกะปินะคะแม่ค้าใจดี ผักก็สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ ร้านอื่นก็ไล่ๆมานะคะ แครอท 25 หอมใหญ่ไทย 25 มะละกอ 18 บาท คะน้าต้นเล็ก 25 ต้นใหญ่ 20 บาท ชะอมกำละ 15 มะเขือเทศสีดา 25 มะเขือเทศทอ 25 เท่ากันนะคะ แตงกวา 20 บาท ฟัก 15 บาท มะระขี้นก 20 ฝักกระเจี๊ยบ 30 ใบแมงลัก ผักชีลาว ผักชีไทย กิโลกรัมละ 40 บาทเท่ากันนะคะ ผักบุ้งจีนสวยๆ กิโลกรัมละ 15 บาท มะเขือเปราะ มะระ มะเขือยาว ไชเท้า อันนี้ 15 บาทหมดเลยนะคะ คะน้ากวางตุ้งบวบเหลี่ยมก็กิโลกรัมละ 15 บาท ผักบุ้งยกถุง 50 บาท บุ้งจีน มะละกอยกถุง 80 ผักกาดหอม 20 กะหล่ำหัวใจกิโลกรัมละ 15 บาทนะคะ อันนี้เป็นถุงแตงร้าน 40 บวบเหลี่ยม 40 พริกแดงกิโลกรัมละ 55 บาท พริกเขียว 40 อันนี้หอมพม่า 30 บาท กระเทียมจีน 45 บาท ถั่วแขก 20 บาท แครอทเบอร์รอง 22 บาท มะเขือเทศทอ 20 บาท เห็ดหูหนูเหลือน้อยแล้วนะคะ กิโลกรัมละ 40 บาท หอมใหญ่ไทย 23 หอมยำ 25 มันฝรั่ง 30 กระชาย 35 ขึ้นฉ่ายร้านนี้ 50 บาท ผักชี 70 ชะอมกำละ 15 มะระร้านนี้ 20 มะเขือยาวม่วง 20 ถั่วแขกร้านนี้ 25 แตงกวา 12 บาท มะระขี้นก 20 บาท ดอกหอมกิโลกรัมละ 25 บาท คะน้าฮ่องกง 15 บาท ผักโขม 15 บาท อันนี้เป็นกระจาดนะคะ 3 กระจาด 20 เยอะมากเลยค่ะ แตงกวา 12 บาท แตงร้าน 15 บาท มันฝรั่ง 40 บาท พริกเขียวร้านนี้ 35 พริกแดง 60 ถั่วลันเตา 70 พริกกะเหรี่ยง 80 กะหล่ำร้านนี้ 16 บาทนะคะ เป็นอย่างหัวเบาๆอะค่ะ มะเขือเทศสีดาร้านนี้ 20 บาท คะน้ายอด 20 ผักกาดหอมร้านนี้ 16 บาท พอเริ่มสายขึ้นมาแล้วผักร้านไหนยังเหลือเยอะก็ต้องลดราคานะคะ มะเขือเปราะแตงกวาร้านนี้กิโลกรัมละ 10 บาท พริกไล่จากขวามือเลยนะคะ พริกเขียว 35 พริกเขียวเด็ด 45 พริกสวนเชียงใหม่ 60 พริกกะเหรี่ยง 60 ด้านบนเป็นพริกแดงเด็ด 70 พริกแดงก้าน 60 นะคะ พริกเขียว 40 มะม่วงน้ำดอกไม้ดิบ 12 บาท มะเขือเทศสีดา 10 บาท บวบเหลี่ยม 15 บาท ถั่วฝักยาว 50 บาท ตะไคร้เป็นมัด มัดละ 1 กิโลกรัม 30 บาท ดอกหอมร้านนี้ 30 บาท ถั่วร้านนี้ 40 อันนี้ผักชีลาว 30 นะคะ ขึ้นฉ่ายหรือตั้งโอร้านนี้ 60 บาท แล้วก็กวางตุ้ง 10 บาท ใบแมงลัก 20 นะคะ ใบกะเพรา 40 บาท โหระพา 60 บาท ผักกระเฉดกำละ 7 บาท อันนี้หอมอินโดนะคะ 30 บาท หอมพม่า 35 หอมยำ 25 หอมไทย 50 บาท เป็นไงกันบ้างคะ ราคาผักเช้านี้บางอย่างก็มีขึ้นมาแพงมากเลยนะคะ เช่นกะเพราโหระพาค่ะ เมื่อวานยังราคาไม่เท่านี้เลยค่ะ อย่าลืมกดติดตามช่อง Mama และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ